Chain killer. Fire in the hole! Fire in the hole! Fire in the hole! Chain. Chain killer. Chain. Chain killer. Chain killer. Triple kill. Chain killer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 .
กราบสวัสดีสวัสดีทุกคนด้วยนะฮะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง OXYX ครับวันนี้เราอยู่กันในเกม PB Point Blank กันอีกเช่นเคยฮะวันนี้คอนเทนต์ของเราจะมาเอาใจสาย snipe หน่อยฮะทุกคนเป็นปืนที่ผมถืออยู่ฮะนี่ฮะทุกคนปืนตัวนี้เลย มันคือปืนอ่า DSR-1 Recamo ฮะผมบอกเลยฮะปืนนี้แม่งเกรียนสุดยอดฮะทุกคนแม่งเกรียนจริงๆโอ้โหผมได้มาลองเล่นสักตาสองตาแล้วอ่ะมันเป็นอะไรที่แบบว่าโอ้โหแม่งสุดจริงอ่ะทุกคนแม่งสุดจริงนัดเดียวตายจริงๆนัดเดียวตายจริงๆ ถ้าเกิดใช้คู่กับพวกหน้ากากบวก damage แล้วก็หัวกระสุนอะไรพวกเนี้ยบวก damage อะไรพวกเนี้ยผมบอกเลยนะนัดเดียวตายจริงๆของจริงเลยทุกคนเออก่อนที่จะเข้าไปดูกันเอ่อดูดูเนี่ยฮะ ผมใช้ฉายาตัวนี้ก่อนนะฮะทุกคนนี่ ฉายาสไนแล้วก็ฉายาตัวนี้เหมือนเดิมฮะเช่นเคยฮะก็คือผมเอามากันไว้เพื่อที่จะ เผื่อเกมไหนมันตึงเผื่อเราจะได้หยิบลูกซองมาใช้นั่นเองฮะทุกคนเอาฮะทุกคนก่อนที่จะเข้าไปรับชมกันก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับผมด้วยนะฮะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปแล้วผมก็ต้องขอโทษทุกคนด้วยที่หายไปนานเลยผมต้องขอโทษจริงๆครับเพราะว่าติดงานจริงๆโอเคฮะทุกคนสไนตัวนี้มันจะเป็นยังไงเราไปดูกันในเกมกันเลยฮะทุกคนไปครับ let's go โอเคไปครับทุกคนตอนนี้เราเข้ามาอยู่กันในเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับทุกคนตอนนี้เราจะมาเอ่อวันนี้เราจะมายิงแคนตัวเองนิดหน่อยครับผมวันนี้เขาแปรพักครับเขาไม่ยอมมาอยู่ฝั่งผมครับทุกคน วันนี้เราจะมา เล่นลูกซองเอ้ยไม่ใช่ลูกซองเล่นสไนตัวนี้ฮะเป็นสไนสุดโกงเลยผมบอกเลย ห้องนี้เป็นห้องที่ no เบเล่แล้วก็ no macro ฮะมันพอจะเล่นง่ายหน่อยมันจะได้ ไม่ต้องลำบาก เฮ้ย เอ้ยใครยิงวะ เฮ้ยโอ้โห สายเหลาเล่นผมแล้วทุกคนยังไม่ทันได้ยิงใครเลยตอนนี้ทีมเราเสียเปรียบอยู่ประมาณสี่ตัวนะฮะทุกคน ก่อนนะก่อนนะ เอ้ยโอ้โหอะไรวะ เดี๋ยวดิเข้ามาไม่ทันได้ยิงใครเลย ขอสักหนึ่งคิวได้ไหมอ่ะ มันพอดีเลยฮะห้องนี้มันพอดีเลยมันเป็นสับสดพอดีเลยผมชอบจริงเลยเพราะว่าถ้าเข้าไปเล่นห้องอื่นมัน เขาจะเล่นในนี่กัน ขึ้นเลยได้ปะ เฮ้ย ตัวกระพริบอะเราไม่สู้ เฮ้ยไม่ตายวะ อะไรวะคุยโมคุยโม้กับทุกคนอยู่ตั้งนานมาโถเอ้ย โอ้ยตายไปสามศูนย์แล้วคุยโม้กับทุกคนอยู่ตั้งนานโอ้โห ตายแล้วตายแล้ว ปืนมันแรงนะแต่ว่าคนเล่นมันกากก็อย่างเงี้ยทุกคน เฮ้ยทำไมยิงไม่โดนวะ ขอเล่นหน่อย ขอยิงหน่อยนะ โอ้ยไม่ได้ยิงใครเลยนี่ทุกคนตายไปสี่ตัวแล้ว ทำไมเขา ตึงจังวะ ใจเย็นๆนะ เฮ้ยนี่ได้แล้วหนึ่งตัวโอ้โหใช้เวลาตั้งนานเกือบครึ่งเกมได้มาหนึ่งตัว เฮ้ย อืมอืมอืมนี่เล่า ทำไมเล่า โอ๊ยอ่า เดี๋ยวก่อนนะผมเดี๋ยวก่อนนะทุกคนผมขอเซตตัวก่อนเดี๋ยวก่อน <laughs> ทำไมไม่เหมือนตาสองตาที่เล่นวะ ตาสองตาที่เล่นนี่โอ้โห ยังยังแสบเลยนะผมเนี่ย อืมเอาไม่ตายเอาไม่ตายเอาไม่ตาย มันก็ต้องมีพลาดกันบ้างมันก็ต้องมีพลาดกันบ้างทุกคนมันต้องมีพลาดกันบ้าง เติมเลือดก่อนนะ ไอ้ปืนตัวเนี้ยทีแรกอ่ะผมมันมันมาตั้งแต่ซีซั่นที่แล้วแล้วมั้งเห็นน้องผมบอกน้องผมเอารหัสผมไปเล่นแต่ทีนี้ผมไม่รู้ว่ามัน มันมีขายจริงหรือเปล่าแต่พอมาซีซั่นเนี้ย มันมันอัปเดตประจำสัปดาห์ใช่ไหมล่ะ ผมก็เลยเออ พอมันมีก็เลยอยากจะลอง อยากจะลองดู ว่าเออว่ามันจริงอย่างที่น้องผมบอกหรือเปล่าเพราะว่าน้องผมซื้อมาเล่นอยู่ปืนเนี้ยมันโกงอยู่ ผมก็จะมาลองดูสักหน่อยค้างทำไมลูกพี่ลูกพี่ค้างเหรอเอ้าไม่ขึ้นมา โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวก่อนนะ อืมนี่เล่านี่เล่าเดี๋ยวก่อนนะขอเติมเลือดเอ้ยเดี๋ยว ก่อนที่เราจะเติมเลือด ขอสักหนึ่งคิวขอสักหนึ่งคิว โอ้ตอนนี้ตอนนี้ทีมเราเสียเปรียบยับยับเลยทุกคน ผมแจกด้วยเปล่าเปล่าไม่รู้เนี่ย ก่อนนะขอเซตตัวก่อนแป๊บหนึ่งนะสักครู่นะ โอ้ยโอ้ยอ้อ ยิงไม่ยักจะตาย โผล่มาดิโผล่มาดิ เอ้ย เล็งรออยู่นะจ๊ะเล็งรออยู่นะจ๊ะ โอ้เกมนี้เล่นยากว่ะไม่ได้ยากหรอกผมเล่นกากเองอะ อ๋อยิง <laughs> ยิงอะไรวะเนี่ยโอ้โหตายแล้วทำไมผมเล่นไก่อย่างนี้เอ้ยมีมีตัวนึงอืมเอ้ยไม่ตายวะ ผมลืมใส่หัวกระสุนป่าวะหรือว่าลืมใส่หน้ากากเอ้ย โอ้ยผมลืมใส่หน้ากากปะวะแปลกๆมายิงไม่ตายปกติมันจะยิงนัดเดียวตายไปแล้ว ไม่ใช่ละผมว่าไม่ใช่ละ ไม่ใช่ละผมว่าไม่ใช่ละอย่างนี้ไม่ใช่ละอ๋อหอเรียบร้อยครับ เดี๋ยวจบเกมนี้ก่อนเดี๋ยวผมขอไปเช็คก่อนเพราะว่าเหมือนผมรู้สึกว่าไม่เหมือนไม่ได้ใส่หน้ากากหรือหัวกระสุนอะไรสักอย่างนี่แหละ รู้สึกแปลกๆเพราะว่า ยิงไม่ค่อยอยากจะตาย ก่อนนะ โอ้ โห โหมาดิมาดิทุกคน มาดิครับก็มาดิครับ มาดิอ้วน มาดิโหโถเฮ้ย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 สายเหล่าวะเฮ้ยสายเหล่าวะ โอ้โหลูกพี่เรายิงไปสี่สิบเอ็ดตัวแล้ว เรายังอยู่สิบเจ็ดตัวอยู่เลย โอ้โห ลูกพี่เขาโหดจริงว่ะ อ๋อ โอ้จบเกมยิงไม่ได้อะไรเขาเลย ไหนผมขอดูหน่อยว่าผมลืมใส่อะไรปะวะ เฮ้ย ผมก็ใส่ไปครบทุกอย่างแล้วนี่หว่าแล้วทำไมมันยิงไม่ตายวะ เอ้ยแปลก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 เออตาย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 โอเคฮะเดี๋ยวเราไปเล่นกันอีกสักห้องหนึ่งดีกว่าทุกคนไป ก็มาครับทุกคนเรามาเล่นกันในโหมดเอ่อเมืองจีนกันบ้างดีกว่า เรามาเล่นในโหมดกลกันบ้างดีกว่า เฮ้ย โอ้ เฮ้ยเฮ้ยมีคนเล่นสไนป์เหมือนเราอะ โผล่มาหน่อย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  โอ้ ระเบิดเยอะเนี่ยทุกคน โอ้แอบก่อน ใจเย็นนะใจเย็นนะเกือบตายเนี่ย โอ้เยอะว่ะ เฮ้ยเดี๋ยวนะเขายิงเรามาจากไหนอะ อะไรล่ะอะไรล่ะฮะอะไรล่ะ ไม่มีใครโผล่มาเลยว่ะทุกคน ไม่มีใครโผล่มาเลย เฮ้ยมาแน่มาแน่ มาแน่ผมคิดไว้แล้วมาแน่ อือหือ นี่ไงมาแน่มาดิมาดิมาดิครับ อยากจะบูนะแต่เราก็ไม่ค่อยเก่งด้วยเรื่องสไน นี่นี่มาแล้วมาแล้วมา นี่มาแล้ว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 เป็นไงเล่าตายหนึ่งนัดตาย <laughs> เฮ้ยแม่งอย่างเกรียนเลยวะแต่เมื่อกี้เล่นห้องสไนเมื่อกี้มันแปลกๆนะแม่งยิงไม่ตายเลยวะ ผมกลัวว่าเขาจะกระโดดมา นี่ไงโอ้ยเกือบตาย เฮ้ยโอ้โหมาดิมาดิโอ้โหมาดิมามาดิมาดิไปดิเพื่อนตายแน่กูโอ้โหเหลือสี่ เลือดก็หมดแล้วอะไรก็หมดแล้ว เก้าศูนย์ โอ้ตายเรียบร้อย ตอกต่อทางนี้มันเป็นตอกต่อสุดฮิตนะที่เขาปาระเบิดยัดกันอย่างเช่นผมเป็นตัวอย่าง ยิงทำไมล่ะเพื่อน เอ้ยแอบแอบเหรอเพื่อนฮะเพื่อนแอบเหรอ เพื่อนแอบเหรอ แอบเอ้ยอะไรวะ ทำไมยิงไม่ตายวะ เอ้ย ไม่โผล่มาวะอันตรายนะเนี่ยอยู่อยู่เลนนี้อยู่เลนนี้อันตราย เราไปให้ถูกเลนดีฝ่า อืมหนึ่งนัดตายหนึ่งนัดตาย เอาดิเอาดิเอาดิโผล่มาดิโผล่มาดิ เอ้ยเอ้ยโถเอ้ยจะหลอยคนเก็บปืนซะหน่อย มันต้องมีคนโผล่มาเลยทุกคนว่าปะ เดี๋ยวค่อยๆเดิน นี่ไงนี่ไงนี่ไงโอ้โหนี่ไงของจริงปะล่ะ นี่ไงโอ้โหของจริงปะล่ะทุกคน บู๊เลยวะเราสไนใส่บู๊ เขายิงสุดโอ้โหสิบห้าสิบห้าตายหนึ่งเป็นไง นะเห็นนะผมเห็นนะ อ๋อขอโทษขอโทษขอโทษเฮ้ยโอ้โหระเบิดไม่เอาดิโถอย่าเล่นระเบิดดิ มาโผล่มาดิโผล่มาดิไม่เอาดิอย่าเล่นระเบิดดิลูกพี่โถไม่เอา ผมแพ้ระเบิด ผมว่าต้องมีคนแอบอยู่เนี่ย นี่ไง นี่ไงนี่ไงเอ้ยเดี๋ยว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 ใจเย็นลูกพี่ใจเย็นดิโอ้โห หนีเสือป่าจระเข้ทุกคนโอ้โหแม่ง สุภาษิตไทยวันนี้นะฮะ หนีเสือปะจระเข้ครับ โอ้โหสายสไนเหมือนกันนี่หว่าสายสไนเหมือนกันนี่หว่าอันตรายอันตรายอันตราย โอ้โหระเบิดยับเลยเฮ้ยเดี๋ยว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 ใจเย็นดิ แมวดิ โผล่ไปดิโผล่ไปดิ โผล่ไปดิ ไม่มีใครโผล่มาวะ เสียดายถ้าปืนนี้เป็นสิบนัดจะยิงมันน่าดูเลยมีแค่แปดนัดเอ้ยแต่แปดนัดผมสำหรับผมก็เพียงพอแล้วนะ นี่ไงนี่ไง โห ทำไมยังโหดเลยวะเราเนี่ย ฟุกหรือเปล่าวะ ผมอยากจะบู๊นะแต่ก็ โหระเบิดควันวะ ต้องมีคนโผล่มาสักคนแหละ เอ๊ะไม่มีเลยเว้ย เอ๊ะ ไปไหนวะบู๊เลยดีกว่ามั้ง อยากยิงแล้วครับ อยากยิงแล้วครับน้องๆ เฮ้ย ตกใจด้วยผมฟังเฮ้ยโอ้โห โถเอ้ยเผลอไม่ได้เลย อืมตายตายไปสะกิดสะกิดนิดหน่อยสะกิดนิดหน่อย ลงก่อนลงก่อนลงก่อน ลูกพี่เขาตึงจัง ระเบิดยัดไปทางนี้ก่อนแล้วกันโอ้โหเสียดายผมไม่ได้เอาไอเทมระเบิดมา นัดเดียวไม่พอหรอก เอ้ยเอ้ยเอ้ยแบบแบบโผล่มาดิโผล่มาเร็ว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 อีกทีนึงอีกทีนึง อืม ตกใจหมด บูเลยปะล่ะบูเลยปะล่ะสไนเหรอสไนเหรอเอ้ยเอ้ยทางตันว่ะโผล่มาแน่เลยเอ้ยไปไหนดีวะ นี่ไงนี่ไงเฮ้ยเขาไม่เห็นเราทุกคนไม่เห็นเรามาดิมาดิโอ้โห เหลือตัวฟรีได้เยอะเลยว่ะวันนี้ ถ้าเกิดเราอยู่ทางนี้เราก็ต้องระแวงฝั่งนู้น เขาก็เล่นสไนฝั่งนู้น โผล่มาดิโผล่มาดิโผล่มาดิ ก็โผล่มาดิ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  มาดิมาดิ อืมแอบไหมโหสไนตัวนี้มันสุดยอดจริงๆโอ้ยผมผมต้องมาทางนี้ทุกคนเชื่อปะเฮ้ยเอาเอาเอาอะไรอะไรสายสไนเหรอเหลาอีกทีดีไหมฮะ เฮ้ยอ๋อขอโทษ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  โอ้โหจบเกมก่อนกำลังมันเลยทุกคน โอ้โหเพื่อนเรามาแย่งคิวตัวนี้พอดีโห เป็นไงทุกคน เห็นประสิทธิภาพมันปะผมบอกนะตายนี้ผมฟุก <laughs> มาครับทุกคนเรามาเล่นกันอีกสักเกมดีกว่าโอ้โห ฝั่งเราเสียเปรียบเสียเปรียบมากๆโอ้ลูกซองยับเลยว่ะด่านนี้ ระเบิดก็มี นี่ไงเรา นี่ไงเราทำไมล่ะทำไมล่ะฮะโอ้โห หุย เสียเปรียบเขาเนี้ยเนี่ย มาดิหัวแตกมีตัวไหม มีตัวไหมโผล่มาดิ เอาระเบิดไปกินหนึ่งเม็ด เฮ้ยไม่โดนเฮ้ยไม่โดน เฮ้ยไม่โดน เอาดิโธ่อย่ายืนเฉยดิสไนนะ ลูกซองแน่ลูกซองมาแน่ผมบอกเลย ผม เออผมพยายามจะไม่เล่นลูกซองนะเพราะว่ามันจะเสียคลิปเปล่าๆพยายามที่จะ ไม่เล่นลูกซองเลย ผมรู้สึกว่าออกจากฐานไม่ได้เลยอะ ระเบิดเต็มเลยอะ ออกไม่ได้เลย อือหือโอ้ย โอ้ย โอ้โห ให้ผมได้เดินบ้างเถอะครับพี่ๆครับ ไม่ได้เดินเลย อุ้ย อุ้ยอะไรวะน่ะ อุ้ยอะไรวะน่ะมาจากไหนวะ อะไรวะน่ะอะไรวะน่ะอะไรวะน่ะมาจากไหนวะเนี่ย ตาย โอ้ย เลือดก็ไม่มีเหลือเก้าเอาไงโอ้โหเรียบร้อยเฮ้ยเกมสูสีอยู่สูสีอยู่ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ มาดิอุ้ยสไนมาจากข้างบนนะเนี่ย บอกวะข้างบนปะวะ ใช่ด้วย มีตัวมาจากข้างบน ถ้าเราหลอยตัวข้างบนได้คือจบ จุดจุดจุดยุทธศาสตร์เขาอยู่ข้างบน นี่ไงจบทีนี้ออกจากบ้านได้แล้ว โอ้โหไม่ได้อยู่ดีก็อัดระเบิดเข้ามา เอ้ยนี่เล่าทำไมล่ะ เฮ้ย เฮ้ยแต่เกมสูสีอยู่ทุกคนเกมสูสีอยู่ได้อยู่ได้อยู่เฮ้ย ทำไมผมยิงไม่แม่นเลยวะเฮ้ยเพื่อนเราก็ใช้ปืนเรานี่หว่าเปล่าวะหรือผมเข้าใจผิดวะ เฮ้ยเพื่อนโอ้โหติดเว้ย ไม่ได้เลยเล่นยากมาก ตายซะตายซะตายซะ นิดหน่อยขอนิดหน่อยขอนิดหน่อยอ้าวตายแล้วตายแล้ว อะไรวะเนี่ยผมผมเล่นอะไรผมอยู่เนี่ย โอ้โห ปืนฟินิกว่ะเจอ item rare แล้วครับ เจอ item rare แล้วครับตอนนี้ โหเดี๋ยวก่อน ระเบิดยังยังยังเรายังไม่ใช้ระเบิดดีกว่าทุกคน มันมีสไนเปอร์อยู่ข้างบนอ่ะตอนนี้เล่นยาก เพราะว่ามีสไนเปอร์อยู่ข้างบนมันเป็นเขาคุมจุดยุทธศาสตร์อยู่ เออแล้วทำไมเราไม่ขึ้นไปคุมบ้างวะเนาะทุกคนเนาะคนว่าปะ คนว่าปะทำไมเราไม่ขึ้นไปคุมบ้างวะเออ จุดยุทธศาสตร์ขนาดนี้ โหแต่ไม่หนุกเลยอ่ะถ้าเกิดว่าคุมอ่ะเราไม่ได้ยิงอ่ะเพราะว่าต้องรอให้อีกฝั่งหนึ่งออกมา เอาครับตอนนี้เกมพลิกครับผมเกมพลิก เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน โอ้ยตอนนี้เราก็ที่หนึ่งเว้ย มาโผล่มาทุกคนโผล่มาโผล่มา พร้อมยิงแล้วโอ้โห โหลูกซองอัดมาเลยอ่ะ มีสไนเปอร์ข้างบนว่ะเล่นยากว่ะทีนี้ อืม โอ้โหสุดบอดโอ้ เกือบแล้วเมื่อกี้สไนเปอร์แล้วเราจะเก็บพวก เขาคุมจุดยุทธศาสตร์ได้แล้วนี่ไงได้แล้วได้แล้ว ลูกซองโผล่มาทีหนึ่ง เร็วเร็วเร็วนี่ไงนี่ไง ออกไม่ได้ครับทุกคนตานี้โอ้โห ออกไม่ได้จริงๆว่ะ ออกไม่ได้จริงๆ โอ้โหข้างล่างเขาคุมว่ะ โอ้โหเข้าหัวอยู่ตั้งไกลไกลทำไมเข้าหัว อืมนี่ไงเรา อืมเป็นไรเหรอลูกพี่ โอ้ยโอ้โห เกือบตายแล้ว ต้องชนะดิ เฮ้ย ไปไหนวะตัว นี่ข้างบน โผล่มาดิโผล่มาดิโถหลอยยิงไงทุกคนหลอยยิงว่ะ ไม่ตายไม่ตายโผล่มาอีกทีขออีกทีนึง ไม่ได้ละพวกเราขึ้นไปละ โอ้โหจบเกมพอดีอะทุกคน โอ้โหโอ้โหพวกเราโอ้โหเป็นไง ยิงอย่างโหดจริงๆเลยวะ ก็เป็นไงกันบ้างครับทุกคนกับปืน ดี เอส อาร์ Recamo เป็นไงฮะ ทุกคนว่าโกงไหมผมว่านัดเดียวตายนะถ้าเกิดว่าคนยิงแม่นๆนะที่ไม่ใช่ผมยิงนะผมว่าน่าจะโกงกว่านี้ทุกคนเพราะว่ามันยิงนัดเดียวตายถ้าเกิดยิ่งใช้ macro นะยิ่งจะโอ้โหเป็นอะไรที่แบบว่าโคตร perfect เลยและยิ่งมีเบเล่เข้าอีกนะโอ้โห สุดจัดเลยครับไอ้ปืนตัวเนี้ยมันเบานะแต่ยิงแรงมากผมบอกทุกคน ทุกคนคิดเห็นไงกับปืนตัวนี้ฮะเจ้า DSR-1 Recamo ตัวนี้ก็คอมเมนต์ด้านล่างฮะส่วนคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับทุกคนก็ขอลาไปก่อนก็สวัสดีครับ